Passion Chef ของเราในวันนี้ได้แก่เชฟอิกค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะเชฟัอิกค่ะ
บสวัสดีครับ
วันนี้ตามพอมาเพราะมีเมนูใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
ทีนี้ค่ะเชฟค่ะ อยากจะรู้แล้วแหละว่า คือเมนูที่เราจะทำวันนี้เกี่ยวกับเมนูอะไรคะ
ครับ เป็นเมนู appetizer ครับ เป็นปลาทูน่า Roll ข้างในไส้เป็นปูครับ
ว้าว
น่ากินนะฮะ
น่าสนใจมาก จะทำยากไหมอ่ะ
ไม่ยากครับ แต่มีเทคนิคเล็กน้อย
อุ้ยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเข้าครัวกันเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะถึงช่วงเวลาที่เราจะมาก่อกวนเฮ้ยไม่ใช่มาเป็นลูกมือเชฟอิกเริ่มทำกันเลยค่ะเราจะเริ่มจากตรงไหนก่อนคะ
ใช่ ครับผม ไส้ก่อนครับ
ค่ะ
มาจากไส้ก่อนเป็นไส้ปูตามที่บอกไว้ก็มีเนื้อปูนะครับ
อันนี้อะไรคะ
นี่เป็นผิวเลมอน หอมมากนะฮะ
ต้องใส่เยอะไหมคะเชฟ
ไม่ต้องใส่เยอะครับ เพราะว่านิดเดียวก็ได้กลิ่น
ค่ะต่อไป
ต่อไปก็จะเป็น หอมแดงซอย
ค่ะ
นะฮะสับละเอียดครับ อันนี้เป็น celery
ค่ะ
หรือว่าขึ้นช่ายฝรั่ง ก็ ซอยเล็กให้เท่ากับตัวของ หอมแดงครับ
ค่ะ
แล้วนี่ครับ
พริก
พริกเขียวถูกต้องนะฮะก็ใส่นิดหน่อยเพื่อให้มันมีแบบ มีความเผ็ด แล้วก็มีนี่ครับ
ค่ะ น้ำมะนาว
น้ำเลม
เอาเป็นน้ำเลมอน
อน เราก็จะเกลือพริกไทย นะฮะ
ใส่เกลือแล้วนิดนึงแล้วก็พริกไทยค่ะ
ใช่ครับ ใส่ ก็จะมีพาร์มาซานชีสนะฮะอันนี้จะเพิ่มความกลมกล่อม
ค่ะ ต่อไป
ก็เป็นซอสพริกครับ
ค่ะ
ก็คลุกให้เข้ากันครับ
ค่ะ ก็คือพอเราคลุกเสร็จแล้วเราก็จะพักไว้
น้ำมันมะกอกเล็กน้อย
อ๋อต้องใส่น้ำมันมะกอก
โอเค
อันนี้พักไว้ก่อน
พักไว้ก่อน ครับ
ถึงเวลา roll roll roll
ครับ ผม โรใช่
ค่ะ
เราก็ นำไส้ปูนะฮะ วาง อันนี้ก็คือ ปลาทูน่าที่ไปแช่แข็งแล้วก็
ค่ะ สไลด์บาง
สไลด์ใช้เครื่องสไลด์นะฮะให้บางเหมือนแฮม
คือบางมาก
ครับผมอ่ะอันนี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วครับก็โรแล้วครับเดี๋ยวเราก็
ตอนนี้เป็นอย่างนี้แล้ว ค่ะ
วางไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะทำสลัดตัวที่จะโรนะฮะยังไม่มีผักเลยครับสลัดจานนี้
ค่ะ ได้ค่ะโอเคเดี๋ยวมาทำจานกันนะมีสลัดด้วย
ครับ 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 เอาละครับ
คุณผู้ชมมาจัดจานกัน
ครับส่วนของสลัดนะฮะจะทำก็มีนี่ แอสพารากัสหรือหน่อไม้ฝรั่ง
ค่ะ
นะฮะ นิดหนึ่งครับแล้วก็มี นี้เป็นแตงกวาที่เราสไลด์นะพี่
แตงกวา ต้องสไลด์ยาวๆคือมันจะต่างยังไงคะถ้าเราแบบว่าฝานเป็นแว่น
มันบางกว่านะ
บางกว่าแล้วจะอร่อยกว่าค่ะ
ใช่บางกว่ามันจะดูดซึมพวกน้ำซอสที่เราหมักไปได้นะใส่ลงไปได้
จะได้แบบว่าชุ่มฉ่ำ
ใช่นะฮะแล้วก็สวยกว่าด้วยนะสวยเป็นแว่นๆ
ค่ะ ดูดีมาก
นะครับ เราก็จะใส่
หลังจากนั้น
หอมแดง
หอมแดง
เล็กน้อย
ค่ะ
ครับ เราก็จะมีอันนี้เป็นน้ำส้ม rice vinegar เพิ่มความเปรี้ยวนะฮะสลัดต้องเปรี้ยวเกลือนะฮะ
เกลือกับพริกไทยนี่อยู่ทุกเมนูเลยอ่ะ
พริกไทยเหมือนเดิม ใช่ครับเพราะว่าคืออาหารฝรั่งนี่เขา เรียกว่าเน้นด้วยวัตถุดิบรสชาติของวัตถุดิบเราใช้เกลือพริกไทยทำให้รสชาติชัดขึ้นแค่นั้นเอง
ค่ะ แล้วสุดท้ายนี้คืออะไรคะเชฟ
เป็นถั่ว pine nut ฮะหรือเมล็ดสนนี่จะมีความกรอบแต่ว่ามีความมันด้วย
ค่ะ
ประมาณเท่านี้นะฮะตอนนี้เราก็จะมาจัดจานครับ
ค่ะ ดูเหมือนเป็นงานอาร์ตไปเลยนะคือแบบการทำอาหารนะมันก็มีทั้งความอร่อยด้วยและการตกแต่งที่เป็นอาร์ตด้วย
ใช่ ตกแต่ง ใช่ครับเราดูเรื่อง texture เขาเรียกว่าอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ ต่อไปเอาโรไปวาง
ใช่แล้วครับนี้ละเอียดอ่อนมาก นะเราจะวางแบบ
ว้าวต้องมือเบามากคุณผู้ชม
แล้วเราก็มีตกแต่งด้วย นี่อันนี้เป็น radish
อะไรคะ
เป็น radish ไหมครับหัวไชเท้าอะฮะ กรอบๆเพิ่ม texture แล้วก็ตัดเลี่ยนได้ด้วย
ว้าวคุณผู้ชมตอนนี้เสร็จแล้วค่ะมาดูหน้าตากันอีกครั้งหนึ่งนี่แบบชัดๆเลย เป็นแบบนี้เลยนะคะนี่เอียงมากไม่ได้เดี๋ยวโรวิ่ง
ใช่ครับ
<laughs> เดี๋ยวจะกลายเป็นโรสไลด์นะคะหน้าตาน่าทานแบบนี้แล้วรสชาติจะถูกปากได้5ดาวหรือเปล่าไปชิมกันค่ะ
ไปกันครับ
หลังจากที่พอเข้าไปปั่นป่วนในครัวมานะคะจนได้เมนูนี้มา
ครับ
ถือว่าเป็นเมนูพิเศษอีกเมนู
ใช่แล้วฮะ
ชิมเลยดีกว่า
ได้เลยครับ
น่ามาเลย อร่อย
นะสดชื่นนะฮะ fresh
<laughs> สดชื่นสดชื่นมาก คือรู้สึกถึงความอร่อยของทูน่าถึงแม้ว่าทูน่าจะบางนะคะแต่เรายังได้รับรสชาติของทูน่า
ครับ อ่า
แล้วก็จะได้กลิ่นของเปลือกเลมอน
อ่าใช่
แล้วก็ที่ชัดมากก็คือพริก
อ่าครับเผ็ดไปไหม
คือทุกอย่างลงตัวไม่เผ็ดไม่เผ็ดอร่อยมากเลยค่ะทีนี้เนี่ยมาชิมตัวนี้เลยดีกว่า
ไม่เผ็ดไป สลัด
สลัดใช่ไหมคะ
ล่างครับ
สลัดข้างล่าง
อ่ามาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว เยี่ยม
ครับ
คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะคะใครอยากจะโดนมาที่ไหนคะ
มาได้ครับที่ Perfume Bar and Restaurant ครับทองหล่อซอย8ในโครงการ
ค่ะ
S ทองหล่อครับ
วันนี้หมดเวลาของรายการเราแล้วค่ะต้องขอขอบคุณเชฟอิกด้วยขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
สำหรับสัปดาห์หน้านะคะใครจะเป็น Passion Chef ให้กับเราติดตามได้เลยค่ะบ่าย 2 โมงตรงทุกวันเสาร์นะคะทางช่อง The Living Show รวมไปถึงใน YouTube ด้วยค่ะพิมพ์ไปเลยว่า Passion Food Network วันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ